บอกเลยว่าในท้องตลาดทุกวันนี้นะครับยังไม่มีลำโพงตัวไหนนะครับ ตัวเล็กที่สามารถปรับเสียงได้ถึง 3 แบบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับ xdobo เขามีแบรนด์ใหม่มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แบรนด์นี้นะครับชื่อแบรนด์ว่า BMTL นะครับย่อมาจาก Bring Music to Life นะครับลำโพงตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ใหม่ของ xdobo นะครับเป็น BMTL Try&Go Mini นะครับเป็นลำโพงขนาดพกพานั่นเองนะครับ และก็ลำโพงตัวนี้นะครับมันน่าสนใจตรงไหนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับที่แยกออกมาจากแบรนด์ xdobo นั่นเองนะครับ อย่างที่2นะครับก็คือเป็นลำโพงที่ค่อนข้างที่จะดีไซน์ แล้วก็รูปทรงที่ค่อนข้างที่จะแปลกตานะครับ ตัวนี้นะครับหน้าตาจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ มีความยาวประมาณ8เซนติเมตรนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นตะแกรงเหล็กนะครับ แล้วก็มีโลโก้ xdobo อยู่ ด้านหลังนะครับเป็นผิวดำเรียบสนิทนะครับ มีจุกยาง เปิดจุกยางออกมาเราจะเจอพอร์ตชาร์จแบบ Type C นะครับ และก็มีช่องเสียบ AUX มาให้ด้วยนะครับ ด้านข้างอีกฝั่งนะครับของลำโพงจะเป็นปุ่มกดการใช้งานนะครับ ขอบอกนิดนึงนะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นลำโพงตัวเล็กที่สามารถปรับ EQ เสียงได้ถึง 3 แบบเลยนะครับ บอกเลยว่าในท้องตลาดทุกวันนี้นะครับยังไม่มีลำโพงตัวไหนนะครับ ตัวเล็กที่สามารถปรับเสียงได้ถึง 3 แบบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับ และด้านข้างอีกฝั่งนะครับ จะเป็นแบรนด์ของเขานะครับที่เป็นแบรนด์ใหม่นั่นเองนะครับก็คือ BMTL นะครับมีการทำเป็นนูนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ และมีตุ่มยางเล็กๆนะครับ3ตุ่มใช้สำหรับการวางลำโพงในแนวตั้งนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีตุ่มยาง 4 ตุ่มนะครับที่สำหรับวางในแนวนอน และก็มีรูนะครับเป็นรังผึ้งที่เป็นรูอากาศ ตรงด้านในนะครับจะเป็นตัว Passive Radiator หรือว่าเป็น Diaphragm Bass นั่นเองนะครับ ถ้าเราวางลำโพงในแนวนอนนะครับ จะให้เบสที่แน่นขึ้นแล้วก็กระจายได้ดีด้วยนะครับ โอ้โห การดีไซน์ของเขานั้นสุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถวางได้ทั้งในแนวตั้งและก็ในแนวนอนนั่นเองนะครับ ด้วยขนาดที่มันเล็กนะครับทำให้มันมีน้ำหนักเบาเพียง 255 กรัมเท่านั้นเองนะครับ เหมาะกับการพกพามากเลยนะครับ พกพาได้ง่าย ทีนี้นะครับเราไปพูดถึงสเปคด้านในของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับ บอกเลยนะครับเห็นตัวเล็กแค่นี้นะครับ แต่ว่าสเปคเขาใส่มาไม่เล็กนะครับ ดอกลำโพงนะครับเป็น 1 ดอกขนาด 15 วัตต์นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับขนาดของลำโพงแล้วนะครับ และบลูทูธนะครับให้มาเป็นเวอร์ชัน5.2 นะครับมีความเร็วความเสถียรในการเชื่อมต่อนะครับ แบตเตอรี่นะครับไม่ได้ระบุมาว่าให้ความจุมาเท่าไหร่นะครับแต่ว่า เขาเคลมว่าสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องนานถึง 36 ชั่วโมงเลยนะครับถ้าเราเปิดในระดับเสียงประมาณ 30% นะครับ อันนี้ถือว่าใช้งานได้นานมากเลยนะครับคนที่เบื่อการชาร์จหลายรอบนะครับอยากฟังนานๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเวลาในการชาร์จนะครับประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ และถ้าคุณจะเอาไปใช้งานกลางแจ้งในที่ที่มีน้ำนะครับให้ระวังนิดนึงนะครับว่าตัวนี้นะครับกันน้ำได้เพียงแค่ IPX5 เท่านั้นเองนะครับ การใช้งานด้านการโทรนะครับตัวนี้ก็ดีไม่แผ่วเลยนะครับใส่ไมโครโฟนในตัวมาให้นะครับ คุยโทรศัพท์ผ่านลำโพงได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าคนโทรมาแล้วเราจะต้องไปจับโทรศัพท์คุยตรงนี้ ไม่ต้องแล้วนะครับกดรับที่ลำโพงแล้วก็คุยผ่านลำโพงได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเราไปดูปุ่มกดการใช้งานกันบ้างนะครับ ปุ่มกดการใช้งานนะครับมีอยู่ทั้งหมดอยู่ 6 ปุ่มนะครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเป็นพิเศษเลยก็คือปุ่มปรับ EQ เสียงนั่นเองนะครับการใช้งานปุ่ม EQ นะครับมันจะไม่มีไฟโชว์เวลาเรากดนะครับให้เราสังเกตเสียงนะครับเวลาเรากดมันจะมีเสียงเตือนนะครับ โหมดเสียงแรกนะครับจะเป็นโหมดเสียง Full Frequency นะครับซึ่งจะเป็นโหมดที่ให้รายละเอียดเสียงครบที่สุดนะครับรายละเอียดเสียงแหลมเสียงกลางเสียงเบสดีที่สุดนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับจะมีเสียงเตือน2ครั้งจะเข้าสู่โหมดเน้นเสียงนักร้องนะครับและถ้าเรากดย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับจะเป็นโหมด เบสนะครับจะมีเสียงเตือน3ครั้งนั่นเองนะครับโหมดเบสนะครับก็จะให้รายละเอียดเสียงเบสที่ชัดขึ้นนะครับเสียงแหลม ลดลงนะครับเสียงร้องก็จะไม่พุ่งมากนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบรายละเอียดเสียงครบนะครับแบบว่าฟังเสียงอุ่นๆฟังสบายๆนั่นเองนะครับ และอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นฟีเจอร์เสริมขึ้นมานะครับสำหรับคนที่เบื่อการเล่นเพลงผ่านบลูทูธนะครับใครที่อยากฟังวิทยุ FM นะครับตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับรองรับวิทยุ FM ได้ด้วยนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับสัญญาณและพื้นที่นั้นๆด้วยครับว่ารองรับสัญญาณวิทยุได้หรือเปล่านะครับ และลำโพงตัวนี้นะครับมันเป็นเสียงแบบโมโนนะครับเราสามารถทำให้มันเป็นเสียงแบบสเตอริโอได้นะครับก็คือ การเชื่อมต่อ2ตัวนั่นเองนะครับเรามี2ตัวนะครับเราสามารถกดเชื่อมต่อกันได้นะครับทำเป็นลำโพง surround ซ้ายขวาได้เลยนะครับ เราไปลองฟังเสียงลำโพงตัวนี้กันเลยนะครับว่าเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้นะครับ xdobo เขาเคลมมานะครับว่า เสียงดีกว่าตัว Wing นะครับจะจริงหรือเปล่านะครับเราไปลองฟังเสียงกันเลยนะครับ
Don't be so quick to walk away. Dance with me. I wanna rock your body. Please stay. Dance with me. You don't. I feel like I've been locked up tight for a century. I was spinning free.
จากที่ผมนะครับได้ลองฟังเสียงของเจ้าตัว Try&Go Mini ตัวนี้ไปแล้วนะครับ และใช้งานมาจริงๆนะครับ2สัปดาห์เลยนะครับ โทนเสียงของตัวนี้นะครับจะค่อนข้างที่จะครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดย่านเสียงแหลมนะครับ เสียงกลาง เสียงร้องคมชัดมากนะครับ แล้วก็เสียงเบสนะครับ มีรายละเอียดเสียงเบสได้ค่อนข้างที่จะชัดนะครับ แต่ว่าลูกเบสไม่ได้ใหญ่และก็หนักมากนะครับ ตามขนาดของตัวลำโพงเลยนะครับ ลำโพงขนาดแค่นี้นะครับให้เบสมาผมก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับ ช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ บอกราคากันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับราคา 990 บาทนะครับ ประกันศูนย์ไทย 1 ปีนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ร้าน iSound Extreme นะครับ หรือ xdobo Official นะครับ ที่ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ของแท้รับประกัน 1 ปีนะครับ แน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนของปลอมนะครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานหรือว่าต้องการให้รีวิวตัวไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะพยายามมาตอบให้มากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณครับ